สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดนปชหารือเจ็ดองค์กรภาคเอกชนหาทางออกประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้ดิฉันเป็นนิกาบัวแฝงและคุณอัญชลีพยัคฆโสรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้เราสองคนก็อยู่กันที่ห้องโลตัสศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะซึ่งวันนี้เจ็ดองค์กรภาคเอกชนที่เข้าร่วมการหารือนะคะได้แก่สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะในฝากฝั่งของนปชเองนะคะก็จะนำโดยคุณธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะคุณณัฐวุฒิใสเกื้อคุณจตุพรพรหมพันธ์นายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณอัญชลีคะถ้าเราสังเกตบริเวณรอบห้องนะคะก็จะมีสื่อมวลชนนะคะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนที่ให้ความสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้มานั่งฟังกันด้วยว่าประเทศไทยของเรานะคะจะมีทิศทางไปในทางไหนจะหาทางออกอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะทางด้านหลังของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังข้อหารือของเจ็ดองค์กรแล้วก็นปชกันเลยค่ะ
พร้อมแล้ว ได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วทุกฝ่าย ครับที่ณเวลานี้เนี่ยถือว่าเรายังมีความไม่มีไม่มีเหตุร้าย ที่ร้ายแรงจริงๆที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเสียหายมากกว่านี้นะครับทางภาคภาคธุรกิจแล้วเราก็ยังเป็นห่วง ธุรกิจในระดับชุมชนนะครับซึ่งเวลานี้เนี่ยเงินเงินก็เริ่มจะขาดมือนะครับแล้วก็การจำนำข้าวเนี่ยก็ ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเงินยังยังไม่ค่อยถึงมือนักนะฮะถึงแม้ว่าจะมีไปประทวนเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็ หลักการของเราคือเราเราอยากจะให้เห็นความสามัคคีปรองดองของคนในชาติเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีความขัดแย้งนะครับแล้วก็เราก็เพื่อว่าประโยชน์ของประเทศชาตินะครับและคนไทยเนี่ยนะครับอยากจะให้เดิน ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเหตุการณ์คราวนี้เนี่ยเราก็อยากจะคิดว่ามีสิ่งใดที่ภาคเอกชนเนี่ยนะครับที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลทุกทุกทุกฝ่ายเนี่ยครับเพื่อให้เราเดินไปด้วยกันเนี่ยเราก็จะรับฟังทั้งหมดแล้วเราก็พยายามจะหาทางออกด้วยนะครับถ้าถ้าทำได้นะครับ เราก็อยากจะเห็นว่าเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ประเทศไทยมีความเป็นปึกแผ่น นะครับคนไทยทุกทุกคนก็รักกันอันนี้ก็เป็นหลักการ กว้างๆนะครับครับส่วนวิธีการจะทำยังไงเนี่ยพวกเราก็ยังไม่ใช่ เราเราไม่ใช่นักการเมืองแล้วเราก็ไม่ใช่ ภาคสังคมทีเดียว นะครับแต่เราก็เป็น ผู้ที่ได้มีความเกี่ยวข้องกับภาคสังคมค่อนข้างมากซึ่งในโอกาสต่อไปผมจะได้เรียนให้ทราบนะครับในเบื้องต้นผมขอรายงานกล่าว แค่นี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ในนามของนปชและแกนนำคือวันนี้เรามากันอาจจะไม่มากนะคะ ก็ จะแนะนำเล็กน้อยนะคะซ้ายมือดิฉันทางสุดเลยคุณหมอเหวงค่ะ แล้วก็ท่านณัฐวุฒิทุกคนก็รู้จักนะคะแล้วก็คุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะแล้วก็คุณมนตรีไพบูลย์นะคะ คุณภาสกร นะ ค่ะ ก็เรามากันไม่มากเพราะจตุพรบอกอย่ามามากเลยเดี๋ยว <laughs> เราเราก็ห้ามพี่น้องว่าเราจะมาพบธุรกิจเอกชนวันนี้แต่ว่าไม่ต้องมานะคะไม่ให้พี่น้องมาเพราะว่า เราวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องถือว่า เป็นเรื่องที่ดี ในวิกฤตเนี่ย มันจะมีโอกาสและมีเรื่องดีๆอยู่ อยู่ที่ว่าเราจะหามันให้พบแล้วสร้างมันขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่ใช่ในวิกฤตอย่างนี้พวกเราคงไม่ได้มาพบพวกท่าน เพราะนั้นต้องขอขอบพระคุณที่ทางพวกท่านได้ให้โอกาสที่จะมาพบปะแลกเปลี่ยนกับเรา เพราะนั้น <coughs> เรียนยังมีความหวัง ในแง่บวกในแง่ดีของสังคมไทยว่า ท่ามกลางวิกฤตการเมืองที่ดูเหมือนหนัก แต่ว่าหลายฝ่าย ต่างก็พยายามที่จะช่วยกันหาทางออกให้ประเทศฉันคิดว่านี่เป็นเรื่องดีที่สุด เป็นเรื่องดีที่สุดนะคะถ้ามีความ พยายาม ที่จะช่วยกันและสามัคคีกันดังที่ท่านได้พูดเมื่อกี้เนี่ยเรียนถือว่าเราชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะคะ ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งเพราะนั้นถัดมาก็คือมาเข้าใจความเป็นจริง ว่าประเทศไทยขณะนี้เนี่ย รากเหง้า และความเป็นจริงของวิกฤตคืออะไร และอันที่สามก็คือเรามองไปข้างหน้า ว่าภาพของประเทศไทยที่เราต้องการเนี่ย จะไปอย่างไรและเราจะร่วมมือกันอย่างไร นะเดียนคิดว่าในสามขั้นตอนนี้นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเดียนได้รับคำแนะนำจากคุณวิชัยว่าแนะนำนปชเสียหน่อยว่าเราคือใครสั้นๆนะเพราะหลายท่านอาจจะไม่รู้ และอาจจะได้ยินแต่ข่าวที่ ประหนึ่งว่าเป็นด้านลบก็แนะนำสั้นๆว่านปชเนี่ยเกิดขึ้น หลังการทำรัฐประหาร เราเป็นองค์กร ที่เกิดขึ้นมาเพราะเราต่อต้านรัฐประหาร ชื่อของเราตั้งแต่ตอนแรกนั้นเนี่ย เนื่องจากต่อต้านรัฐประหารเราจึงใช้คำว่าเราร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ แล้วตอนหลังก็มาเปลี่ยนเติมมีคนเสนอให้ ให้ดูมันกว้างขวางขึ้นก็เติมแห่งชาติ ก็เป็นนปช เพราะฉะนั้นชื่อก็บอกว่าเรา ต่อต้านเผด็จการ เพราะนั้นหมายความว่าเผด็จการทุกรูปแบบไม่ว่าเผด็จการแบบไหน นะคะเผด็จการที่มาจากการทำรัฐประหารหรือเผด็จการอย่างอื่นซึ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ ดิฉันก็ถือว่าเป็นเผด็จการอีกแบบหนึ่ง นะคะเพราะนั้นเราไม่ได้เกิดมา เพราะว่า <coughs> หลายคนก็มองว่าเป็นเพราะคุณทักษิณหรือเพราะพรรคไทยรักไทย ชื่อมันก็คือแนวร่วมก็คือมีองค์กรหลายองค์กร ที่มาร่วมมือกันอย่างดิฉันหรือคุณหมอเหวงก็มาจากสมาพันธ์ประชาธิปไตยตั้งแต่ปีสามห้าเป็นต้น นะแล้วก็มีหลายส่วนที่มาร่วมมือกันเป็นฟรอนต์ เป็น United Front เพราะฉะนั้นคำว่า front ก็คือมีความหลากหลายณที่นี้ นะคะเพราะนั้นนั่นคือที่มาของเรา และเรายังอยู่ตรงจุดนี้ตลอดนะคะ แล้วก็เป้าหมายที่เราจะไป ถ้าหากว่าท่านดูเอกสารนะคะที่ดิฉันเตรียมไว้ก็คือ การเมืองก็คือเราต้องการ ให้ได้ระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไทยแท้จริงหรือจะว่าที่หลายคนเรียกว่าสมบูรณ์ก็ได้มีแค่นี้ นะคะแล้ววิถีทางที่เราจะได้มาถึงการเมืองนี้เนี่ยเราก็ยึดแนวทางสันติวิธี นะไม่ไม่ใช้ความรุนแรงอันนี้เป็นหลักใหญ่ ทางการเมืองของเรา ส่วนเศรษฐกิจเนี่ยเรายังสนับสนุนทุนนิยมเสรี แต่ว่าควรมีการวางแผนระดับหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะส่วนเฉพาะของประเทศไทย นะคะหลายคนพูดถึงรัฐสวัสดิการมันยังเป็นไปไม่ได้ นะคะเพราะมันเป็นเรื่องไกล แต่ก็เป็นเรื่องที่มีคนจำนวนมากอยากให้ไปถึงแต่มันยังไกลมากเรียนรู้นะเพราะขีดความสามารถของเรานั้นยังไม่เพียงพอ ส่วนด้านสังคมเราก็ไม่มีอะไรนอกจากว่า เราต้องการให้ ความคิดเสรีนิยมความคิดต่างกันอยู่กันได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพราะนั้นในหนึ่งครอบครัวก็อาจจะมีความคิด ที่นิยมพรรคการเมืองคนละพรรคก็อยู่กันได้เพราะนั้นนี่จึงเป็นหลักสำคัญ และเรายังใช้หลัก ของ ระบอบประชาธิปไตยคำขวัญธรรมดาหลายร้อยปีแล้วก็คือเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นะแล้วเราถ้าพูดในที่สุดก็คือเราต้องการ ประชาธิปไตยและความเท่าเทียม ความ ตายุติธรรม นะคะความยุติธรรมเพราะนั้น ที่ดิฉันพูดรวบยอดทั้งหมด ในสิ่งที่เราได้ทำมาตลอดและนี่คือหลักการของเรา ทั้งหมดนะคะขณะนี้นะคะทีนี้ดิฉันก็ประเดี๋ยวก็จะมีทางจตุพรและณัฐวุฒิและท่านอื่นๆก็จะได้เพิ่มเติม ดิฉันก็จะพูดในเชิงหลักการนิดหน่อยนะฮะเกี่ยวกับ ปัญหา ความ ขัดแย้งนะคะก็จะมีอยู่ในเอกสารเพื่อความรวดเร็ว นะคะ ความขัดแย้งในสังคมหน้าสุดท้ายเลยค่ะ เพื่อจะนำความเข้าใจมาสู่ความขัดแย้งในปัจจุบัน นะคะ นั้นแบ่งความขัดแย้งเป็นสามแบบ แบบที่หนึ่งคือด้านโครงสร้าง แบบที่สองคือกลุ่มคน ที่ขัดแย้งแบบที่สามคือแนวคิดและอุดมการณ์ ในด้านโครงสร้างนั้นน่ะ ดิฉันมองว่า ขณะนี้โครงสร้างของเรารากฐานเศรษฐกิจเราเป็นทุนนิยมโลกาภิวัตน์ ที่ค่อนข้างไปได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชน ขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชนของเรานั้นอยู่ในระดับที่มีความสามารถในการแข่งขันในระดับโลก แต่ว่าขัดแย้งกับการเมืองการปกครอง ที่ยังล้าหลัง ที่ยังมีลักษณะอนุรักษ์นิยมเรามีความเสี่ยงต่อการทำรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าเน้นทราบดีว่าพวกท่านคงไม่อยากเห็นดัชนีหลักทรัพย์กลับไปอยู่สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยซึ่งเราอยู่อย่างนั้นมานาน จนปัจจุบันไล่มาจนเกือบ สองพัน แล้วก็กำลังลงไปเป็นลำดับ นะคะทั้งหมดนี้ถ้าถามว่าถ้าโครงสร้างทางการเมืองเราไม่ล้าหลังดัชนีหลักทรัพย์ของท่านจะร่วงลงขนาดนี้หรือ ทุกครั้งที่มีการทำรัฐประหารก่อนปีสามห้าปีสามสี่ดัชนีหลักทรัพย์ก็ร่วงลงอย่างหนัก แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมันก็พุ่งขึ้นสูง เพราะฉะนั้นดิฉันถือว่านี่เป็นความขัดแย้งระหว่างรากฐานเศรษฐกิจกับโครงสร้างการเมืองเพราะการเมืองนั้นล้าหลัง นั้นล้าหลังนะคะสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยนักวิชาการจำนวนหนึ่งไม่มีใครพูด เพราะไม่มีใครยอมรับว่าโครงสร้างการเมืองล้าหลังนี่เราไม่ได้โทษบุคคลนะคะ แต่เรากำลังพูดว่าความเป็นจริงของโครงสร้างทางการเมืองที่ล้าหลังจึงไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าได้ นี่เป็นอุปสรรคขัดขวาง นะถ้า เพราะอะไรเพราะระบอบประชาธิปไตยนั้นเศรษฐกิจต้องเป็นทุนนิยมเสรี แต่ในขณะเดียวกันโครงสร้างการเมืองก็ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตย อุดมการณ์ก็ต้องเป็นเสรีนิยมมันถึงจะขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจการเมืองแล้วมันสามารถไปได้ดี แต่ว่าถ้าการเมืองล้าหลังมีเผด็จการ มีการทำรัฐประหารนะคะแล้วอุดมการณ์เป็นอนุรักษ์นิยม อนุรักษ์นิยมทางการเมืองจะทำให้เกิดอนุรักษ์นิยมทางเศรษฐกิจซึ่งฉันพูดเสมอในโรงเรียนการเมืองของนปชว่า ประเทศลาวเขามี สี่จี ไปตั้งนานแล้ว แต่เมืองไทยนั้นกว่าจะมี สามจี ก็กลัวว่าจะมีคนรวยเพราะมี สามจี ก็เป็นอุปสรรคไปไม่รอด นะคะ แล้ว ความสามารถในการผลิตของเราแม้กระทั่งทำนาเนี่ย ความสามารถในการผลิตของเรานั้นเนี่ย ก็เรียกว่าที่ต่ำกว่าเราก็มีพม่าในเอเชียตรงนี้ประเทศเดียว ลาวยังมี ความสามารถในการผลิตสูงกว่าเรา เพราะว่าเฉลี่ยแล้วนะคะของเรานั้นประมาณสี่ร้อย กิโลต่อไร่ นะต่ำมาก นะต่ำกว่าอินโดนีเซียต่ำกว่าทุกอย่างหมดนะคะเพราะนั้นแสดงให้เห็นว่าขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและงานวิจัยของเรานี่ต่ำอันนี้มันก็มาจากโครงสร้าง นะก็คือว่าเมื่อการเมืองล้าหลัง ความคิดล้าหลัง พัฒนาการทางเศรษฐกิจจะ ก้าวหน้าไปไม่ได้ ทีนี้มาพูดเรื่องกลุ่มคนที่เรากำลังเผชิญอยู่ นะคะ ในกลุ่มคนเนี่ย เรียนใช้คำว่า เป็นความขัดแย้งของอันเนื่องมาจากโครงสร้าง นั่นก็คือกลุ่มคน ที่มีอิทธิพล ต่อโครงสร้างการเมือง ที่มีบทบาทด้านหลักก็คือชนชั้นนำอนุรักษ์นิยม ขัดแย้งกับประชาชนส่วนใหญ่ ที่ต้องการอำนาจอยู่ ของตัวเองนะคะอันนี้คือกลุ่มคนแต่ว่าดิฉันยังไม่คงไม่ลงรายละเอียดมากนักนะคะหมายความว่า ผู้ที่มีอิทธิพลต่อการเมืองการปกครองเป็นชนชั้นนำที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยม ดิฉันอยากจะสนับสนุนให้พวกท่านทั้งหลายมีบทบาทเข้าไปอยู่ในฐานะการเมืองการปกครองในโครงสร้างให้มากขึ้นด้วยซ้ำนะคะหลายท่านบอกว่าไม่เอาทำธุรกิจดีกว่าแต่ท่านทราบไหมว่า เมื่อพวกท่านไม่ไปทำ แต่คนที่เป็นผู้นำทางการเมืองการปกครองที่ล้าหลังก็จะทำให้ท่านลำบากจนกระทั่งท่านที่ต้องมานั่ง พูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าเขาไม่สามารถนำพาประเทศ ให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ นะคะอันนี้นี่พูดถึงกลุ่มบุคคลส่วนความคิดแน่นอน ก็คือเป็นความคิดที่แตกต่างกันระหว่างเสรีนิยม กับอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง ทีนี้ ในเมื่อความเป็นจริง อนุรักษ์นิยมสุดโต่งไม่สามารถที่จะเอาชัยชนะในการเลือกตั้งได้ นะ ดิฉันเองนี่ ถ้าถ้าดิฉันเป็นพวกอนุรักษ์นิยมดิฉันจะมีคำแนะนำดีๆแน่นอนเลย จะได้ไม่ต้องลำบากกันมากขนาดนี้คือให้มัน smart กว่านี้ ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็คือเป็นความขัดแย้ง สำหรับเรา เราถือความคิดเสรีนิยม เพราะว่ามันสอดคล้องกับ เศรษฐกิจการเมืองการปกครองในยุคโลกาภิวัตน์ปัจจุบัน เพราะเราไม่สามารถปิดประเทศได้ดังนั้นดิฉันปูพื้นหลักการใหญ่ๆอย่างเร็วที่สุดนะคะ ก็จะนำมาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน นั่นก็คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะเราจะเห็นคนดังที่เราได้พูดกันว่าแตกเป็นสองขั้ว และเป็นทางสองแพร่งประเทศไทยปัจจุบัน การแตกเป็นสองขั้วเนี่ย นั่นก็คือขั้วหนึ่งต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็จะสนับสนุนว่าความเสมอภาคทางการเมือง นั่นก็คือหนึ่งคนหนึ่งเสียง แต่อีกกลุ่มหนึ่งนั้นอ้างคำพูดว่าคุณธรรม เนี่ยอยากจะตั้งคำถามว่าใครเป็นคนตัดสินว่าใครดีกว่าใคร ในภาคธุรกิจเนี่ยความสำเร็จก็จะต้องนับอยู่ที่ถ้าเป็นในตลาดหุ้นก็ต้องดูว่า อ่ามูลค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมคะ แล้วก็กำไรเป็นเท่าไหร่เพราะมันเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ สำหรับความเสมอภาคของคนทางการเมือง มันก็ต้องดูว่าเมื่อตัวแทนของเขาเข้ามาลงเลือกตั้ง แล้วประชาชนนิยมเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าใครดีกว่าใครดิฉันอยากจะถามว่าใครตัดสินใครวัดยกอย่างเช่นคุณสุเทพเนี่ยขณะนี้จะเป็นตัวแทนของกลุ่มคนดี ดิฉันถามว่ามีใครเชื่ออยู่เท่าไหร่ และความดีตรงนี้เอาอะไรมาวัด มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ มันเป็นการพูดที่อ้างเอา เพราะนั้นในขณะนี้ดิฉันต้องการให้พูดทุกอย่างอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ พูดอย่างมีข้อมูลอย่างมีหลักการและมีเหตุผลและยึดผลประโยชน์ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเป็นหลัก พูดอย่างมีวิสัยทัศน์ไม่ใช่พูดแบบปิดประเทศพูดแล้วพูดเอา เอาดีใส่ตัวข้างเดียว นะคะและดิฉันอยากจะเรียนว่า ในช่วงนี้เนี่ยดิฉันได้ พบปะกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศมากมายและทูตานุทูตจำนวนมาก ซึ่งหลายท่านเนี่ยเดินไปหากระทั่งในตอนที่เรามีชุมนุมที่ราชมังคลา พบว่าไม่มีสักประเทศเดียวและไม่มีสำนักข่าวสักสำนักเดียว ที่เห็นด้วยกับอนาธิปไตยในปัจจุบัน นะคะไม่มีเลยค่ะแม้กระทั่งเป็นสำนักข่าวหรือประเทศที่ ดูเหมือนไม่ชอบคนเสื้อแดง ไม่ชอบคุณทักษิณแต่ว่าง่ายมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเด่นเข้าใจว่าเพราะเขาอยู่ในอารยประเทศเขาเข้าใจกติกาสากลเช่นถ้าเป็นฟุตบอลก็ต้องเล่นกติกาฟุตบอลสากลนะจะเป็นฟุตบอลแบบไทยๆก็คงเล่นกับเขาไม่ได้ นะ เพราะนั้นในขณะนี้เนี่ย เราก็มาถึงจุดที่ว่า มีคนสองกลุ่ม ด้วยความเชื่อสองอย่าง นะนี่พูดอย่างแบบด้านดีนะคะไม่พูดว่าเอาผลประโยชน์มาเป็นตัวนำนะคะเพราะว่าในบางส่วนเขาบอกว่าในกติกาประชาธิปไตยพรรคบางพรรคนั้นแพ้ตลอด ไม่ว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญห้าสิบขึ้นใหม่ไม่ว่าจะลงทุน ทำรัฐประหารเขียนรัฐธรรมนูญห้าสิบความจริงรัฐธรรมนูญสี่สิบก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ ที่เป็นแนวคิดเสรีนิยมจริงๆแต่ว่าเราเอาเถิดพอมาห้าสิบนั้นก็ได้เตรียม ที่จะเป็นประโยชน์กับชนชั้นนำอนุรักษ์นิยม แต่ในที่สุดก็ไม่เพียงพอจึงมาถึงจุดที่ขณะนี้ใช้การรัฐประหารโดยใช้คำว่าประชาภิวัตน์ คือใช้มันมีตั้งแต่ การใช้ทหารหรือจะเรียกเป็นภาษาหรูๆก็เสนาภิวัตน์ อีกอันหนึ่งก็คือตุลาการภิวัตน์ ตุลาการภิวัตน์ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเช่นกันโดยอาศัยกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายซึ่งถ้าในต่างประเทศก็จะเรียกว่าเป็น judiciary coup coup d'etat military coup d'etat judiciary coup d'etat แต่ขณะนี้เขาพบว่าสองอย่างยังไม่พอจึงต้องเอาทำแมส คล้ายๆกับว่าต้องการจะทำเหมือนกับอ้างว่าเป็น revolution เป็นปฏิวัติแต่มันไม่ใช่ เพราะปฏิวัติเนี่ยมันต้องก้าวไปข้างหน้าแต่อันนี้คือถอยหลังนะคะซึ่งรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวนี้ก็คิดว่าจะมีคนอื่นเพิ่มเติมนั้นจะปูหลักๆเอาไว้ว่าขณะนี้เนี่ย เขาพยายามทำทีเดียวทั้งสามอย่าง คือทำปฏิวัติโดยทหาร ซึ่งพวกท่านก็แย่ละแย่มากเลยเรียนทราบนะคะ นะนั่นก็ไม่พอ ก็ใช้ตุลาการภิวัตน์ก็ยังไม่พอก็ยังไม่ชนะ ผลสุดท้ายก็เลยมาเลียนแบบพวกเราเนี่ยนปชนะที่ทำนี่คล้ายๆหลายอย่างก็นับว่าเป็นรุ่นน้องของจตุพรกับณัฐวุฒิอีกทีหนึ่ง <laughs> นะสุเทพเทือกสุบรรณนะก็มีหลายอย่างที่สองคนนี้ก็นั่งหัวเราะอยู่นะฮะ อ่าทีนี้ ทีนี้พอพอมาเป็นใช้หลักสามอย่างเนี่ยเข้ามาจะร่วมกัน ผลที่เกิดขึ้นเดี๋ยวอยากจะเรียนว่า ขณะนี้เนี่ยก็คือทางสองแพร่ง ทางแพร่งเขาก็คือเป็นอนาธิปไตย นะก็คืออนาคี อนาคีนี่แปลว่าไม่ยึดรัฐ ไม่ขึ้นต่อรัฐะ นะไม่ขึ้นต่อรัฐะและกฎหมายใดๆ ก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอนาธิปไตย เมื่อเป็นอนาคีไม่ไม่สนใจขนาดนี้ก็เท่ากับฉีกรัฐธรรมนูญหรือที่คุณณัฐวุฒิเรียกว่าเป็นการรัฐประหารดีๆยึดอำนาจดีๆนั่นเองนะคะอันนั้น เส้นทางที่จะไปย่อมไม่ใช่ประชาธิปไตย เส้นทางที่เขาจะพาไปนั้นเนี่ย เป็นการใช้เสียงข้างน้อยที่เผด็จการ ต่อประชาชนส่วนใหญ่ นี่เป็นเผด็จการเราเรียกว่าเผด็จการขวาก็ได้ ท่านจะได้ยินคำว่าเผด็จการชนชั้นกรรมาชีพนั่นเป็นเผด็จการซ้าย เช่นในประเทศคอมมิวนิสต์หรือประเทศสังคมนิยม นั่นก็คือเขาใช้คำว่าตัวแทนพรรคคอมมิวนิสต์เป็นตัวแทนชนชั้นล่างสุดเผด็จการต่อชนชั้นอื่น แต่ว่าอันนี้เนี่ย เป็นการใช้เสียงข้างน้อยเป็นชนชั้นบน เราต้องยอมรับว่าที่สนับสนุนส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางและชนชั้นบนจำนวนหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เผด็จการต่อประชาชนส่วนใหญ่ขณะนี้ เผด็จการว่าคุณเลือกตั้งไม่ได้ คุณต้องมาปฏิรูปก่อนปฏิรูปอะไรของคุณ ปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยคุณต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าปี แล้วที่แล้วมาความพยายามจะปฏิรูปมันก็มีตั้งแต่ที่ว่าคุณอานันท์ปันยารชุนหรือคุณหมอประเวศก็ทำอยู่แล้วพวกคุณเอาไปเก็บใส่หิ้งทำไม ยุคประชาธิปัตย์นั่นแหละคุณไปเก็บใส่หิ้งทำไม ถ้าคุณจริงใจการปฏิรูปตั้งแต่ยุคนั้นทำไมคุณไม่เอาออกมาเขาทำให้คุณใส่เป็นเล่มแล้วคุณไปถามคุณอานันท์ดูซิว่า พรรคประชาธิปัตย์ใช้เอกสารคุณอานันท์ปันยารชุนมาทำอะไรบ้าง และรวมทั้งของหมอประเวศอาจจะไม่เคยเปิดอ่านดูด้วยซ้ำตอนนี้มาบอกว่าขอปฏิรูปก่อนแล้วถึงจะเลือกตั้งแท้จริงนั้นก็คือ การใช้เผด็จการเสียงข้างน้อยเผด็จการต่อประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ นี่คือหลักที่เป็นอยู่ นะเป็นเผด็จการขวาจัด หรือเป็นเผด็จการของอนุรักษ์นิยมที่กระทำต่อประชาชนส่วนใหญ่ไม่ยอมคืนอำนาจปฏิเสธการเลือกตั้งโดยใช้คำพูดสวยหรูว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง แต่การปฏิรูปจริงๆมันต้องห้าปีหรือถึงสิบปี เพราะเราต้องปฏิรูปทั้งประเทศทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมการศึกษากลไกรัฐะ ทั้งหมดนี้มันไม่สามารถทำได้ชั่วข้ามคืนหรือหกเดือนหรือหนึ่งปี เพราะนั้นดิฉันถือว่านั่นเป็นกลยุทธ์และกลลวงที่จะปล้นอำนาจประชาชนนะคะแล้วดิฉันอยากจะถามว่าหายนะจะเกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งเป็นคำตอบที่สำคัญ ดังที่ดิฉันได้พูดแล้วว่า ถ้าการเมืองเป็นอนุรักษ์นิยม เขาก็จะทำให้เศรษฐกิจเป็นอนุรักษ์นิยมไปด้วย เขาจะตั้งคำถามทุกอย่างต่อเทคโนโลยีใหม่ จะตั้งคำถามทุกอย่างถ้าท่านจะเปิดตลาดการค้าใหม่ เขาจะตั้งคำถามทุกอย่างถ้าท่านจะเซ็นสัญญาในการทำธุรกิจ เพราะ กลัว ว่าจะมีคนรวยหรือคอร์รัปชัน หรือกลัวว่าใครจะได้ประโยชน์ นะจากโครงการนี้แทนที่จะมองว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์กับประเทศอย่างไร แล้วค่อยมาป้องกันแต่เขาจะทำให้อุปสรรคนั้น เป็น เรื่องสำคัญนี่คือวิธีคิดของพวกอนุรักษ์นิยมที่จะไม่ทำให้ประเทศนี้ก้าวไปข้างหน้าได้แม้ท่านจะเก่งกาจอย่างไรท่านจะทำสัญญาอะไรระหว่างประเทศท่านก็ทำไม่ได้เหมือนปัญหามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซ็นสัญญาอะไรก็ไม่ได้ นะไม่ว่ากับใครเขาจะบังคับให้ลากเข้ามาสภาแล้วก็จะมีองค์กรอะไรต่อมีองค์กรทำจนกระทั่งที่สุดนะคุณทำไม่ได้และรวมทั้งกฎหมาย ดิฉันทราบว่ามีหลายอย่างที่เขาไม่สามารถจะมาเซ็นสัญญาในประเทศไทยต้องไปเซ็นฮ่องกงเพราะเขาไม่ไว้ใจกฎหมายและผู้ตุลาการของเรา ว่าพอถึงที่สุดแล้วคดีความเนี่ย ต่างประเทศที่เขามาทำสัญญาเนี่ยเขาจะ เขาจะทำได้หรือเปล่าอาจจะมีการเบี้ยวเรามีคดีหลายคดีที่ฉันไม่อยากพูดถึงในอดีตนะฮะเพราะนั้นดิฉันก็คิดว่าดิฉันก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะฮะในหลักใหญ่ๆแล้วก็อยากจะให้ คุณณัฐวุฒิกับจตุพรได้พูดรายละเอียดที่เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะฮะแล้วก็ท่าน อาจจะตั้งคำถามอะไรก็ได้นะคะดิฉันอยากอยากเรียนว่า ดิฉันเนี่ยเวลาพบกับสื่อต่างประเทศเนี่ยเราก็คุยทุกอย่าง ทูตต่างประเทศเราก็คุยทุกอย่างเพราะอะไรนะเพราะเรา ไม่มีอะไรต้องปิดบัง เราไม่มีอะไรต้องปิดบังถามอะไรก็ถามได้ นะคะเพราะนั้นเราจริงใจที่จะตอบคำถามทุกคำถามเราถือว่าเราไม่มีอะไรปิดบังท่านก็สามารถที่จะถามได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ